ครับ สวัสดีครับ วันนี้งานรีโนเวทบ้านไม้เก่านะครับผมก็เรื่องเสานะครับผมคือบ้านหลังนี้นะครับผมคือบางทีเราไม่ได้สังเกตเรื่องเสาบ้านเรานะครับเสาบ้านเราถ้ามีการร้าวนะครับต้องเปลี่ยนเสาเลยนะครับคือบ้านหลังนี้เนี่ยเสาข้างบนก็เปลี่ยนเป็นบางต้นนะครับเสาไม้นะครับก็ครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับผม แต่ว่าตัวเสาเองเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแล้วก็เลยดีดขยับขึ้นบ้านขึ้นมานิดนึงแล้วก็ขยับเปลี่ยนที่หน่อยนะครับผม ส่วน ตัวเสาเนี่ยมันร้าวนะครับผมคือเก่าแล้วก็อาจจะมีร้าวนะครับให้เราเช็คเรื่องโครงสร้างดีๆก่อนนะครับผมเรื่องโครงสร้างเรื่องหลังคานะครับก่อนที่จะรีโนเวทปรับปรุงบ้านนะครับเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ เท่ากับรื้อใหม่นะครับผมเท่ากับเปลี่ยนใหม่ยกเว้นพื้นชั้น2แค่นั้นเองนะครับตัวผนังในกรุใหม่หมดหลังคาก็เปลี่ยนนะครับเรื่องรูปแบบทรงนะครับก็แล้วแต่เราชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงโมเดิร์นทรงจั่วนอร์ดิกอันนั้นก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับผมว่าเราชอบแบบไหนแต่ว่า ถ้าจะ ต่อจากไม้นะครับก็คือต้องหาวิธียึดคอเสาดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเราทำข้างบนถ้าไม่ใช่ไม้นะครับที่ต่อไปก็จะเป็นเหล็กอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าบางหลังก็อาจจะตัวหลังคาเตี้ยนะครับเราอาจจะต้องยกต้องทำไงขึ้นอีกนะครับคือวิธีการ ที่จะต่อไม้ ต่อเหล็กบนไม้นะครับผมก็ต้องหาวิธีดีๆนะครับ ก็อันนั้นแล้วแต่เทคนิคและวิธีการทำของช่างนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับก่อนที่เราจะรีโนเวทหรือต่อเติมบ้านเนี่ย
เดี๋ยวไปเฮ็ดเฮือนอื่นบ่มีให้กินนี่ยากเลย
เช็คเรื่องโครงสร้างดีๆก่อนนะครับผมเพราะว่า แต่ละหลังในสภาพบ้านอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าอายุการใช้งานอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็
อืม ยากอยู่เพิ่น
อยู่ใน ที่ตรงไหนนะครับคือบางทีเนี่ย บ้านเราเนี่ยอยู่ต่ำอยู่ในที่ชื้นนะครับเสาเนี่ยบางที ถ้ามีลมมีพัดบ้านเราเพราะว่ามันครึ่งไม้ครึ่งปูนเนาะมีการโยกบ้าง พอโยกปุ๊บเสาที่เก่าๆแล้วก็จะมีการร้าวบ้างถ้าเกิดร้าวยังไงให้เปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเสาสำเร็จรูปนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย การตั้งเสานะครับผมก็ถือว่าดีนะครับคือแต่ว่าก็อยู่ได้หลายปีนานหลายปีแต่ว่า เมื่อก่อนจะไม่มีการเทคานรัดรอบไว้บ้านเนี่ยพอบ้านเราสูงบ้านเป็น2ชั้นแล้วก็การต่อข้างบนเป็นไม้เนี่ย เวลาลมพัดนะครับคือบ้านก็หลังใหญ่นะครับใช่ไหมครับมันก็จะลมพัดแล้วมันโยกครับมันโยกมันก็ทำให้เสาข้างล่างเนี่ยขยับโยกได้เหมือนกันนะครับ โยกไปโยกมาบ่อยๆมันก็มีการร้าวธรรมดานะครับถ้าเป็นผนังปูนก่อไปด้วยก็ยิ่งมีรอยร้าวปกติเลยนะครับทีนี้ก่อนที่เราจะรีโนเวทหรือต่อเติมใหม่ก็เช็คดูตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องขั้นแรกก็หลังคานะครับหลังคาแล้วก็พวกโครงสร้างตัวนี้แหละครับผมจุดแรกๆนี่ครับผมพวกโครงสร้างที่เป็นข้างล่างนะครับเพราะว่า ถ้าเรารีโนเวทไปแล้วเราลืมดูมันจะแก้ไขยากมากนะครับคันนี้สำคัญมากๆเลยมั้งครับตัวเสาเนี่ยครับคือก็มีบางหลังนะครับที่ผมทำแล้วก็บางหลังเจ้าของบ้านก็ไม่เปลี่ยนเสาทีนี้ พอปัญหาก็จะร้าวตามมานะครับคือร้าวใหญ่เลยเหมือนกันนะครับ ก็แก้ไขยากนะครับกันนี้ก็มีต้องทุบทิ้งอย่างเดียวนะครับ คือทุบจุดที่ร้าวแล้วก็เสริมใหม่ ซึ่งมันทำงานยากกว่าที่เราทำตอนแรกอย่างนี้นะครับ คือหลังนี้ ถ้าเห็นตอนแรกนะครับ ก็คือเป็นบ้านแบบอายุนานหลายปีแล้วก็ประมาณ 30-40 ปีเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดอย่างว่านะครับผม ยกเว้นพื้นชั้น2นะครับกับเสาบางต้นเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับ ตัวข้างบนเองเสาเป็นไม้เนื้อแข็งมากๆนะครับ ก็เลยเอาไว้แล้วก็พื้นด้วยนะครับ พื้นนี่แข็งไม้ ดำๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม้พยุงนะครับ คือถ้าเราขายเป็นไม้เก่าเราก็จะอาจจะได้ไม่กี่บาทนะครับทีนี้ก็ได้บ้าน2ชั้นลักษณะนี้เนี่ย คือหนักๆเลยบ้านหลังนี้ไปต่อเติมมากเลยนะครับ ต่อเติมรวมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ240 ตารางเมตรเลยนะครับ บ้านหลังนี้ จากเดิมที่เป็นบ้านเสา 12 ต้นหลังเล็กๆนะครับ ครับคือยังไงก่อนที่เราจะรีโนเวทบ้านก็ลองตรวจเช็คบ้านของท่านดูก่อนนะครับ เรื่องโครงสร้างก็สำคัญนะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ